ความแบบนี้เลย ไม่เคยมีไปเซ็นเอกสารที่มีใจความเนี่ยเป็นการไปพาดพิงต่อว่ารัฐมนตรีของพรรคทั้งหัวหน้าทั้งเลขาทั้งท่านสุชาติเองทั้งท่านณัฐพลนาคพาณิชย์ด้วยนะครับทั้ง4คนไม่เคยมีไปเซ็นเอกสารเหล่านี้และไม่เคยไปท้าทายกดดันท่านนายกให้ปรับรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเลยไม่เคยไปเซ็นรับรองในเอกสารที่มีใจความเนื้อความแบบนี้เลยเท่าที่คุยกันนะครับไม่มีครับ
ปรากฏการณ์ยังไงที่เหมือนมีข่าวเนี้ยทุกสัปดาห์เลยครั้งก่อนก็เป็นเรื่องภาพทานอาหารครั้งล่าสุดนี้ก็เรื่องแสงสูงเนี่ยค่ะ
พวกผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเตรียมใจไว้แล้วผมมันเป็นคนบางทียอมหักไม่ยอมงอไง เขาก็ต้องใช้ทุกวิธีในการจัดการใช่ไหมครับซึ่ง ผมว่าแทงจากข้างนอกเนี่ยเขาก็รู้ว่าจุดอ่อนของผมอะแทงไม่เจ็บเท่าข้างใน ป่วนข้างนอกไม่พอก็มาป่วนข้างใน นะครับผมเชื่อว่ามีคนที่ขัดผลประโยชน์ที่กำลังพยายามปั่นเรื่องนี้ให้สร้างให้เกิดความแตกแยกภายในพรรคอยู่นะครับผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทางกรรมการบริหารพรรคโดยเฉพาะผมเองเนี่ย ก็ได้มีการสื่อสารพูดคุยกับสสอยู่เป็นประจำผมเนี่ยทุกสัปดาห์ที่มีการประชุมสภาผมยังเป็นสสอยู่ผมโยกกระทรวงไปอยู่ที่สภาเลยทุกวันพุธทุกท่านทราบดีแล้วก็คุยกับสสเป็นปกติกินข้าวทานข้าวนะครับอย่างที่บอกอะซดกาแฟดื่ม จิบกาแฟอะไรเป็นประจำอยู่แล้วคุยกันเป็นประจำก็มันก็แปลกที่ออกมาในสถานการณ์แบบนี้ในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้และในจังหวะที่ โดยเฉพาะตัวผมเองผมรู้แล้วผมว่าท่านพีรพันธ์ด้วยเนี่ยเราก็คงไปเหยียบเท้าใครบางคนเข้านะครับก็อันนี้เป็นหน้าที่สื่อมวลชนท่านเนี่ยมาถามข้อความจากผมเนี่ยนะฮะขอความจริงจากผมเนี่ยผมว่าท่านก็ต้องมีส่วนร่วมในการที่ต้องไปขยายความตามหาข้อเท็จจริงนะฮะสาวลึกลงไปให้ได้ว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการนี้เป็นใครเพราะมันมีสิ่งผิดปกติอยู่แล้วท่านอ่านเอกสารท่านดูลักษณะของเอกสารเมื่อกี้ที่ผมพูด 4-5 ข้อนี้ก็เป็นความผิดปกติมากๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมว่าต้องช่วยกันหาความจริงครับ
ถ้าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นคนในพรรคครับจะทำยังไงครับ
มันยังไม่รู้อะไรเลยครับว่าเป็นอะไรจริงๆเนี่ยถ้าเป็นในพรรคผมบอกแล้วว่าเรามีข้อบังคับของพรรคสมาชิกทุกคนเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกติกาของพรรคมีข้อบังคับมีกลไกของพรรคอยู่ก็ใช้กฎพรรค เรามีบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองออกมานอกพรรคก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเข้าไปในพรรคก็ต้องปฏิบัติตามกติกาของพรรคก็แค่นั้นเองครับ
ถ้าเป็นคนในพรรคเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะขับออกจากพรรคแล้วหรือยัง
ผมเรียนอย่างนี้ไงเมื่อกี้ผมพูดแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องการขับออกอย่างเดียวขับออกเนี่ยขับออกด้วยมติของพรรคร่วมกับสส แต่ต้องไปดูว่าการกระทำแบบนี้ ที่ขัดต่อจริยธรรมของพรรคอย่างร้ายแรงเนี่ยนะฮะเช่นไปฝักใฝ่ในพรรคอื่นหรือว่าในการกระทำที่ มีการไปปลุกปั่นข่าวสร้างความแตกแยกสร้างความเสียหายเนี่ยสร้างความเสื่อมเสียให้กับพรรคเนี่ยอาจจะมีผลถึง